อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่นี่ค่ะ The Forest by the Sky บรรยากาศท้องทะเลแบบนี้ ร้านนี้อยู่บนเขาพระตำหนักจังหวัดชลบุรีพัทยา เรามาคุยกับ manager ของร้าน คุณอนันนาหุตาชัยแอนจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
The Forest by the Sky บรรยากาศเป็นยังไงอาหารภูมิใจนำเสนออะไรจ้า
The Forest by the Sky เป็นร้านอาหารที่เน้นอาหารไทย ตั้งอยู่บนเขาพระตำหนักค่ะ คอนเซปต์ของร้านคือเป็นป่าตามชื่อของร้านเลยค่ะวิวตรงข้ามเป็นวิวเกาะล้าน
ค่ะ ค่ะ
ตอนเย็นชมพระอาทิตย์ตกดินในแบบพาโนรามาสวยงาม
ไปเมนูแรกภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
สำหรับส้มตำไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ เลือกได้นะคะว่าจะเป็นส้มตำไทยหรือว่าส้มตำปลาร้าค่ะ จะทานคู่กับไก่ทอดหาดใหญ่ เราจะใช้เนื้อน่องติดสะโพกหมักให้เข้าเนื้อ และนำไปทอดให้หนังกรอบ
เมนูที่สองจ้ะ
สำหรับขนมจีนซาวน้ำกะทิค่ะ ก็จะเป็นอาหารที่ค่อนข้างหาทานยากค่ะ
ค่ะ
เป็นสำรับไทยโบราณภาคกลางนะคะ สิ่งที่จะทำให้จานนี้สดชื่นขึ้นมาก็คือสับปะรดค่ะ
ค่ะ
มีกุ้งป่นด้วยค่ะ จากภาคใต้เราได้ลูกชิ้นปลาภูเก็ต
อะไรดีที่สุดเขาเอามาที่นี่ เขามีเครื่องปรุงมากมายจึงออกมาเป็นขนมจีนสามน้ำที่อร่อย มาถึงที่ทุกโต๊ะมาต้องสั่ง
เมี่ยงคำนะคะ เป็นของว่างโบราณ เราจะทานคู่กับน้ำเมี่ยงคำสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ ก็จะมีความครบรสเลยค่ะ ที่อยู่ในน้ำเมี่ยงของเราค่ะ ร้านของเราจะใช้ทุกอย่างเป็นของสดหมดเลยนะคะแล้วก็ปลอดสารค่ะ
ค่ะ น้ำเมี่ยงเป็นสูตรของ The Forest by the Sky นะจ๊ะ
เมนูผัดนะคะ เป็นเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของ The Forest ค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นเมนูผัด3เม็ดมีสตอ
ค่ะ
ชะอม กระเทียม แล้วก็เราก็ใช้น้ำปลาอย่างดี แล้วก็ผัดรวมกันให้มีรสชาติที่ไม่จัดจ้านจนเกินไป
ค่ะ
แต่มีความหอมเป็นเอกลักษณ์
ข้าวคลุกกะปิหน่อยสิจ๊ะ
มีความเค็มจากกะปิอย่างดีจากกะปิแท้จากภาคใต้ หวานนัวๆจากหมูหวานของเรานะคะความเผ็ดจากพริกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความเปรี้ยวจากมะม่วงดิบ
ค่ะ
ทุกอย่างแล้วก็คละเคล้าให้เข้ากันครบรสและครบเครื่องค่ะ
ตบท้ายด้วยของหวานสิจ๊ะ
น้ำแข็งใสโบราณค่ะคุณหลี
เย็นๆ จ้ะ
แล้วเราจะมีของหวานอีกมากมายเลยค่ะ มีชาร้อนเป็นชาดอกบัวค่ะ
ชาดอกบัว
ใช่เรามีเครื่องดื่มเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะคะ
ค่ะหรีดต้องการันตีทั้งบรรยากาศอาหารเครื่องดื่มครบครันมากๆ ต้องที่ The Forest by the Sky พัทยาอร่อยและ
เชิญมาได้ที่ร้าน The Forest by the Sky ตั้งอยู่ที่ถนนพระตำหนัก ร้านอยู่บนเขาพระตำหนักจังหวัดชลบุรี โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ The Forest by the Sky เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10%นะคะ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ต้องขอขอบคุณ AIS มาก ๆ นะคะ ที่ช่วยแนะนำทุกคนให้รู้จักร้านอาหาร The Forest by The Sky ของเราค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกา 45 นาทีดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ